อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
ณโรงเรียนซูซูเดินโรงเรียนที่มีนักเลงมารวมตัวกันมากที่สุดในประเทศในทุกๆวันของโรงเรียนแห่งนี้มักจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำไม่หวาดกลัวแม้แต่ตำรวจจะมีก็เพียงสิ่งเดียวที่ทำให้นักเรียนโรงเรียนนี้กลัว แย่แล้ววันนี้กูตายแน่ๆกูลืมทำการบ้านของอาจารย์สมศรีมาไม่น่ามัวเสียเวลาไปไล่กระทืบพวกเด็กโรงเรียนซูซูกระโดดเลยชิบหาย
กูด้วยมัวแต่ทำอุปกรณ์อยู่ที่ห้องจนลืมทำการบ้านซะสนิทเลย
แค่คิดภาพตอนโดนอาจารย์สมศรีตีขนตูดกูก็ลุกสู้
แม่หนูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เอ๋ เจ้านั่นมัน
นักโดนตีตูดในตำนานนี่ เด็กนักเรียนเพียงคนเดียวในโรงเรียนที่สามารถทน damage จากการตีของอาจารย์สมศรีได้ น่าอิจฉาชะมัดญาติเลย
นี่นายคิดเหมือนฉันหรือเปล่าล่ะ B1
เฮ้อ อ๋อฉันคิดเหมือนแกก็ได้ B2
นี่นายน่ะนาย
เฮ้อ
คือวันนี้ฉันน่าจะโดนอาจารย์สมศรีตีแน่ๆเลยแหละ <laughs> นายช่วยบอกวิธีโดนตีแล้วไม่เจ็บตูดหน่อยสิ
เฮ้อ
คือฉันก็ไม่ได้จะให้นายบอกฟรีๆหรอกนะฉันมีค่าจ้างให้ด้วยนะ
โอ้แน่นอนสิถ้ามีตังค์ให้ฉันก็บอกอยู่แล้ว แกต้องเริ่มจากการกินเวแทนนมแม่ตั้งแต่1 ขวบ ซิทอัพวันละ100 ครั้ง วิดพื้น100 ครั้ง squat 100 ครั้ง วิ่งวันละ20 กิโลทุกวันตั้งแต่2 ขวบ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเสริมสร้างกล้ามก้นให้แข็งแกร่งเพื่อพร้อมรับทุกแรงกระแทกยังไงล่ะเฮ้ย ถ้าอยากฝึกเมื่อไหร่ก็บอกได้นะฉัน train พวกแกได้เสมอแต่ต้องจ่ายรายชั่วโมงละ30 บาทด้วยล่ะ ไอ้นี่มันดูการ์ตูนเยอะไปปะวะ
เฮ้ยเงียบๆเดี๋ยวก็โดนมันต่อยหรอก คือขอบใจมากเลยนะ <laughs> แต่ไว้ก่อนละกัน
วิธีอะไรของมึงวะไอแว่นแม่งโคตรโบราณเลย
เฮ้อ นายมันนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะแห่งโรงเรียนเราสมดึ๋ยนี่นา
เฮ้นี่มันปี 2021 แล้วไม่รู้จักใฝ่หาความเจริญใส่สมองซะบ้างไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสมองของแกถึงมีแต่กล้ามน่ะไอ้โง่แว่น
ว่ายังไงนะ
นั่นไงพอแกเถียงสู้ไม่ได้ก็จะใช้แต่กำลังเป็นคนใส่แว่นเหมือนกันแท้ๆแต่ทำไมแกฉลาดได้ไม่เท่าขี้เล็บของฉันเลยงงชะมัด
น้อยใครกำหนดว่าใส่แว่นแล้วจะต้องฉลาดวะ
ไม่ไหวไม่ไหวยอมรับว่าตัวเองโง่ซะแล้วสินะ
น้อยเฮ้ย
สมดึ๋ยนั่นนายทำอะไรน่ะ
ฉันมีสินค้ามานำเสนอสำหรับป้องกันการโดนตีตูดโดยเฉพาะ หนังสือการ์ตูนพิมพ์สีทั้งเล่มจำนวน 421 หน้า ผลิตจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อายุมากกว่า 3,000 ปี ที่โตเฉพาะในแถบแอฟริกาตอนทางใต้เท่านั้น สามารถซึมซับรับแรงกระแทกได้ทุกรูปแบบ ฟิล์มกันกระสุนที่เคยติดให้กับรถของประธานาธิบดีของประเทศมหาอำนาจในปี 1970 แม้ขับรถฝ่าสงครามก็ไม่เคยเกิดแม้แต่รอยขีดข่วนเล็กๆ แม้แต่รอยเดียว <laughs> แค่พวกแกเอาสองสิ่งนี้ยัดไว้ในตูดไม้เรียวของอาจารย์สมศรีก็จะกลายเป็นแค่กิ่งไม้โง่ๆที่ไม่อาจสร้างความเจ็บปวดใดๆให้กับตูดของแก <laughs> ถ้าสนใจแล้วก็ตอนนี้ฉันกำลังจัดโปรโมชั่นให้ราคาถูกๆไปเลย 2 ชิ้น 1,500 บาทเท่านั้น
โอ้โหฉันซื้อขออันหนึ่งนะ
สนใจใช่ไหมล่ะ ฉันซื้อด้วยฉันซื้อ เหมาเลยซื้อ
เฮ้ยไอ้พวกโง่วัตถุนิยมกันทั้งนั้นกล้ามเนื้อหนาก็สำคัญนะเว้ย
อิจฉาพวกที่มีตังค์เนอะ
เฮ้อมึงมาตอนไหนเนี่ยแต้มตกใจหมดเลยอีกแล้ว
ดีจริงๆเลยสามารถซื้อของไว้ป้องกันตูดได้ด้วยวันนี้ฉันก็คงโดนอาจารย์สมศรีตีแน่ๆ
งั้นนายก็ไปซื้อของป้องกันตูดจากไอ้สมดึ๋ยซะสิ
ไม่ไหวหรอกฉันไม่มีตังค์ฉันได้เงินมาเรียนวันละ150 บาทเอง ของถูกๆที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกแบบดีๆน่ะมันไม่มีหรอกฉันทำใจโดนตีไว้แล้วแหละ
จริงๆก็มีอยู่นะเอ่ย
นายว่ายังไงนะไอแว่นฮะ
ถึงตอนนี้ฉันจะเป็นนักโดนตีตูดในตำนานที่ไม่เคยได้รับบาดเจ็บจากการโดนตีสักครั้งเพราะมีมัดก้นอันแข็งแกร่งนี้ แต่นายรู้ไหมตอนอนุบาล2ฉันเป็นแค่เด็กโง่ๆตัวเล็กๆอ่อนแอคนหนึ่งเท่านั้นสมัยนั้นฉันเองก็มักจะโดนครูตีตูดทุกวันเหมือนกับตอนนี้แต่รู้ไหมทำไมตอนนั้นฉันไม่เจ็บเลยแม้จะมีร่างกายที่อ่อนแอขนาดนั้น เพราะตอนนั้นฉันก็มีของดีเหมือนกันยังไงล่ะ <laughs> ของราคาถูกที่ช่วยป้องกันแรงกระแทกได้ทุกรูปแบบ <laughs> ฉันจะให้นายยืมสักครั้งละกันนะ
โอ้นั่นมันอะไรอ่ะ และแล้วคาบเรียนของอาจารย์สมศรีก็มาถึง
ไอเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้มันสอนไม่จำกันบ้านแค่นี้ก็ยังทำกันไม่ได้พวกเธออยากโดนตีกันขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ตีมาเลยครับอาจารย์ตูดของผมพร้อมแล้ว
ตีมาเลยครับอาจารย์ตูดของผมพร้อมแล้ว
เฮ้ย พวกเธอดูมั่นใจเหลือเกินนะวันนี้
บ้าขึ้นหนัก
หรือว่าอาจารย์จะรู้ว่าเรามีของป้องกันตูดน่าสนุกดีนี่ ขอให้สิ่งนั้นมันช่วยพวกเธอได้จริงก็แล้วกันนะ เอาล่ะ ต่อไปตาใคร
หน่อยฉันประมาทอาจารย์สมศรีมากเกินไปไม่น่าเชื่อว่าของที่ฉันหามาจะช่วยป้องกันอะไรไม่ได้เลยไอ้แต้มตายแน่
เฮ้อก็ไม่แน่หรอกนะ
หมายความว่ายังไงไอ้แว่น
ฉันยอมรับเธอจริงๆนักเรียนทำผิดก็ยอมรับโทษแต่โดยดีไม่ขี้โกหาอะไรมายัดตูดเพื่อลดหย่อนความผิดเตรียมใจไว้แล้วสินะ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันให้นายซะ เอาวะ
ตีมาเลยอาจารย์ตูดของผมพร้อมแล้ว
ไม่ต้องบอกก็จะตีอยู่แล้วเฮ้ย
มันจบแล้วล่ะไอ้แว่นตามหมอสิไม่สิโทรบอกพ่อแม่ให้มาเก็บศพมันไปได้เลยดีกว่า
ก็บอกแล้วไงว่าไม่แน่
อะไรนะ
แกยังดูคลิปนี้ไม่จบเลยนะ
เฮ้อ เอ๋นี่มันบ้าชัดๆเอ๊ะ บ้าชัดๆ มันไม่เป็นอะไรเลย ได้ยังไงกันน่ะ มันมีแค่ตูดเพียวๆเลยนะนั่นน่ะนี่มันขัดกับหลักการวิทยาศาสตร์ชัดๆ
มีแว่นตั้ง3อันมันไม่ช่วยแกเห็นอะไรเลยเหรอทางตาดูดีๆเซ่
เอ๋ไอแผ่นฟิล์มใสๆที่โค้งตามรูปตูดอย่างสวยงามนั่นมันคืออะไรกันน่ะ
ฉันก็แค่ให้มันใช้ฟิล์มไฮโดรเจล Commy ที่คุณสมบัติมีความยืดหยุ่นสูงดูดซับและกระจายแรงกระแทกได้ดีปกป้องได้เหนือชั้นกว่าฟิล์มทั่วไปแถมฟิล์มยังบางเฉียบเพียง 0.15 มิลลิเมตรติดมือถือจอโค้งได้สบายขนาดตูดยังติดให้โค้งตามทรงตูดได้อะคิดดูสายคมชัดก็มีฟิล์มไฮโดรเจลแบบใสสายเล่นเกมก็มีแบบด้านสายสุขภาพก็ต้อง anti blue ray ลดแสงสีฟ้าติดครั้งเดียวอยู่ได้ยาวๆติดเองก็ง่ายทำได้ที่บ้านเพียงแค่ 1. ทำความสะอาด 2. แกะฟิล์มออก 3. วางตามจอ 4. แกะพลาสติกแล้วรีดช้าๆ 5. ลอกแผ่นพลาสติกข้างบนออก จบ ราคาก็โคตรถูก ไม่ว่าจะติดฟิล์มแบบไหนก็จ่ายแค่หลักร้อยเท่านั้น ถ้าสนใจก็ไปอ่านรายละเอียดได้ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลย
โอ้ นี่มันฟิล์มที่เหนือชั้นมากๆ เหมาะสมกับวิวัฒนาการของมนุษย์ยุคนี้สุดๆ ว่าแต่ฟิล์มมันชื่ออะไรนะ
ฟิล์มไฮโดรเจล Commy
Ser doble cara está de moda. El egoísmo a ti te ahoga y tus mentiras. No dejo que eso siga. Prefiero un te odio más un te quiero que no sea de verdad. Estoy bien, eso es lo que digo, pero me duele si respiro. El problema no es que ya no haya nada, sino la verdad que nunca pudiste decirme. Yeah. Porque eres así.